สวัสดีค่ะ เซลล์อุ้มที่ปรึกษาการขายรถยนต์อีซูซุป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ วันนี้อุ้มจะพา มาทดลองขับเป็น Isuzu 2.2 DDI Max Force เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะ ตัวนี้เร็วขึ้นแรงขึ้น ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวอุ้มจะพาไปทดลองว่าการใช้งานของเจ้าตัว8 สปีดนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปตามไปดูกันเลยค่ะ
รถยนต์อีซูซุเกียร์ออโต้ทุกเกรด เป็นระบบ 2 in 1 สามารถขับขี่ได้ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา การปรับเข้าสู่โหมดเกียร์ธรรมดาเพียงแค่ผลักก้านเกียร์เข้าหาตัว ก็สามารถขับสนุกแบบเกียร์ธรรมดาได้ และใหม่ล่าสุดเกียร์ออโต้ในเครื่องยนต์ 2.2 ทุกเกรดของรถยนต์อีซูซุสามารถขับได้สูงสุดถึง 8 สปีด ช่วยให้การออกตัวเร็วขึ้น การขับขี่สนุกขึ้น และยังประหยัดน้ำมันขึ้นอีก 10%
อุ้มทดลองขับแล้วนะคะ ตัวนี้แรงแรงมากการออกตัวดีขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นมากเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้รถอีซูซุสามารถติดต่อกับอุ้มได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่อีซูซุเฮียบหงวนอุดรธานีนะคะ เส้น อุดรขอนแก่นตรงข้ามกับวีทีแหนงเมืองนะคะสวัสดี